การรุกรานของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นถือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุโดยตรงของการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ จึงได้มีการจัดทำโครงการการจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีลำดับความสำคัญสูง โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.ได้ดำเนินการปรับปรุงมาตรการป้องกัน ควบคุม และกำจัดชนิดพันธุ์ต่างถิ่นในพื้นที่ชุมชนโดยรอบอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด และพื้นที่ชุ่มน้ำ ทุ่งสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เอเลี่ยนที่เป็นสายพันธุ์พืช เขาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือ มันก็เป็นที่หลบภัยของสัตว์หลากหลายชนิดนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่ บางสายพันธุ์เขาก็ไปทำลาย พืช นะครับสายพันธุ์พืชดั้งเดิมที่มีในในท้องถิ่น เนื่องจากว่าด้วยความแข็งแรงของเขานะครับด้วยความ พอดีของพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ดี แล้วก็มีความทนทานมากกว่าพืชที่เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับคิดว่าน่าจะต้องมีการค้นพบ วิธีการใหม่ๆในการควบคุม นะครับแล้วก็ดูแลกำจัดเขาในบางจุดเราคงไม่สามารถที่จะจัดการเขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พื้นที่บางบางส่วนเนี่ยก็ควรที่จะ มีการควบคุมหรือว่าดูแลเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้สายพันธุ์พืช ดั้งเดิมซึ่งเป็นพืชน้ำจืดเนี่ยยังคงอยู่ได้นะครับเพราะว่าเอเลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะครับ ถ้าไปอยู่ผิดที่ผิด เวลานะครับ มันจะส่งผลต่อสภาพทางเศรษฐกิจในชุมชนเยอะพอสมควร
ธูปฤาษีนะครับเข้ามาในหมู่บ้านสามร้อยยอดครับ จำความได้พอเกิดมาพอเรารู้ ก็เห็นมีธูปฤาษีอยู่แล้วนะครับ
ที่แรกก็ ก็คิดว่ามันมีประโยชน์เกี่ยวกับเป็นที่อาศัยของปลาของนก แต่พอมีมากเข้ามันมีกระทบจากแหล่งน้ำซึ่งพอมันย่อยสลายมันทำให้ แหล่งน้ำลำธารตื้นเขินครับ
นี่แหละครับ ธรรมชาติของพืชเอเลี่ยนสปีชีส์ที่ชื่อธูปฤาษี ทีนี้เรามาดูวิธีการจัดการกันนะครับ วิธีการแรกใช้วิธีการตัดใต้ผิวน้ำโดยใช้เคียวครับ เริ่มจากจับรวบต้นธูปฤาษี แล้วตัดตรงโคนที่อยู่ใต้ผิวน้ำ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ทั้งนี้ควรตัด สองถึงสาม ครั้งในช่วงก่อนที่จะผลิเป็นดอก ร่วมกับการไถพรวน วิธีการต่อมา สำหรับต้นอ่อนใช้วิธีการถอนครับ จับรวบต้นธูปฤาษี แล้วดึงขึ้นมาครับ และต้องดึงออกให้หมดถึงบริเวณรากของต้น ดึงออกจากฐานอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้ต้นแตก เราจะพบเงาสีขาวที่มีลักษณะคล้ายรากออกมา เราเรียกว่า หน่อธูปฤาษี สามารถนำมาแปรรูปประกอบอาหารได้ คราวนี้มาดูการใช้หน่อธูปฤาษีจากต้นอ่อนมาทำแกงส้มนะครับ วัตถุดิบสำหรับการทำแกงส้ม พริกแกง น้ำมะขามเปียก น้ำตาล น้ำปลา ปลาหมอคางดำที่ทอดแล้ว และขาดไม่ได้เลยครับ หน่อธูปฤาษี เริ่มจากใส่พริกแกงลงในน้ำและต้มให้เดือด ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาล น้ำปลา ปลาหมอคางดำที่ทอดแล้ว และพระเอกของเราครับ หน่อธูปฤาษี จากนั้นคนให้เข้ากัน น่ากินมากๆเลยครับ ทีนี้มาดูการแปรรูปกันนะครับ อุปกรณ์ทำกระเป๋าจากธูปฤาษี ต้นธูปฤาษีที่ตากแดดแล้ว ฐานทรงกระเป๋า เข็มหมุด เข็มเบอร์หก เริ่มจากการตัดต้นธูปฤาษีและนำไปตากแดดประมาณ สิบถึงสิบห้า แดด หลังจากนั้นเราสามารถนำมาเป็นเครื่องสานหรือกระเป๋าได้ครับ เริ่มจากการนำธูปฤาษีมาเรียงกันบนฐานจำนวน ยี่สิบ เส้น ใช้หมุดยึดไว้แล้วสอดธูปฤาษีไปเรื่อยๆ เมื่อจรดขอบแล้วเราเปลี่ยนเป็นการม้วนครับ ใช้เข็มกดธูปฤาษีให้ชิดกัน เท่านี้ก็เป็นกระเป๋าเรียบร้อยครับ นอกจากนี้ก็สามารถออกแบบเป็นเครื่องใช้อื่นๆ พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้อีกด้วยครับ
หลังจากที่สพมาให้ความรู้นะครับ ผมว่าเป็นผลประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะได้มีวิทยากรที่เราจะเอาธูปฤาษีกำจัดธูปฤาษีนะครับ เอาไปทำเสื่อแล้วก็ไปทำกระเช้าหรือทำอะไร
แผนกำจัดของธูปฤาษีในอนาคตก็คิดว่าจะช่วยกันพัฒนามั่ง ส่วนผมก็จะหาผู้ประสานงานจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อมาช่วยกำจัดครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.ที่รักษาระบบนิเวศท้องถิ่น ซึ่งดำเนินงานภายใต้โครงการการจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีลำดับความสำคัญสูง ถือเป็นความร่วมมือของชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยง สร้างความสนใจ และเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจทำให้เห็นความสำคัญของแนวทางการจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีลำดับความสำคัญสูง ซึ่งสามารถนำไปปฏิบัติในพื้นที่ที่มีบริบทใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ศึกษาได้ ทำให้การจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความต่อเนื่องและยั่งยืน